สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเวทีนักสู้ผู้อาสาปราบเซียนออนไลน์เซียนสุชาติอีกแล้วครับ มาแล้วครับนักสู้จากเมืองสมุทรนะครับมาแล้วครับกระดานที่หนึ่ง ท้ากับเซียนสุชาตินะครับ ผู้ท้าชิงอยู่ใน หมากคว่ำนะครับ มานักสู้จากเมืองสมุทรปราการนะครับ ใฝ่ฝันอยากต่อสู้กับเซียนสุชาติ เนื่องจากพอที่จะพอฟัดพอเวียงได้นะครับ ส่วนเซียนเท่าหรือ อาจารย์ปู่นั้นเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อน นะครับสู้กับเซียนสุชาติผ่านเซียนสุชาติแล้วค่อยไป ต่อกรกับ อาจารย์ปู่ หรือเข้าไปถึง เซียนเท่านะครับ กระดานที่หนึ่งนะครับโอ้โห นักสู้จากเมืองสมุทรนะครับ มีเส้นทางที่จะใกล้เข้าสู่เส้นฮอตนะครับ นี่ครับ โอ้โห นะครับนักสู้เมืองสมุทรนะครับถึงฮอตแล้วก็ไล่กินไล่ปราบ กระดานที่หนึ่งนี้ มองเห็นแล้วครับ มองเห็นแล้วว่าชนะแน่นอนนะครับ ก็ถือว่า เซียนสุชาติวางหมากไว้ไม่ ถึงกับเข้มนักนะครับในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น นักสู้ ผู้ท้าชิงขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่สอง กระดานที่สองนี้จะเป็นยังไงนะครับกระดานที่หนึ่งนั้นง่ายมากนะครับ ทำให้ นักสู้เมืองสมุทรนั้นเหิมเกริมขึ้นมาทันทีนะครับ ไม่เกรงไม่กลัวมาอีกแล้วนะครับกินแรกกินสองไว้ก่อนนะครับทำลายฐาน เซียน ออนไลน์ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ยังไงนะครับ โอ้โหแบบนี้ก็มีโอกาสเข้าฮอตได้ก่อนอีกแล้วครับ จังหวะดีกว่านะครับ เป็นยังไงครับนักสู้เมืองสมุทรเข้าสู่ฮอตแล้ว ก็แน่นอนนะครับเมื่อเข้าฮอตแล้วก็ จัดการเลยนะครับ ฮอตก็จะแสดง อิทธิพล นะครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับกระดานนี้กระดานที่สองนะครับ ยังไงก็ชนะแล้วนะครับ นักสู้เมืองสมุทรขึ้นนำ 2-0 ครับ มาสู่กระดานที่3กระดานที่2ก็ง่ายๆนะครับ อย่างนี้นี่เองที่ นักสู้เมืองสมุทรจึงจอง เซียนสุชาตินะครับ เอาเซียนสุชาติไว้ก่อนนะครับ นะครับ เป็นยังไงกระดานนี้นะครับ2กระดานรู้สึกง่ายๆนะครับ กระดานที่3จะเป็นยังไง เดินใช้ได้นะครับนักสู้เมืองสมุทรปราการนะครับ ก็ คิดหน่อยนะครับคิดนิดหนึ่ง ก็ เซียนสุชาติก็ไว้ลายหน่อยนะครับ กิน3แลกกิน3เพื่อความสวยงามนะครับ เป็นเทคนิคของเซียน ชนะหรือแพ้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าขอให้ได้กินสวยๆงามๆ ครับ <coughs> ขอบคุณทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม คลิปนะครับในการเล่นฮอตนะฮะ เป็นการเสริม ความสามารถ ฝึก นะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยอีกแล้วนะครับสำหรับเซียนสุชาตินะครับ กระดานที่3นี้โดนอีกแล้วครับ ครับแบบนี้ก็โดนอีกแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกระดานที่3ไม่ต่างอะไรกันนะกับกระดานที่2นะครับ นำห่าง 3-0 นะครับสำหรับผู้ท้าชิง โอ้โห ทำไมหวานเจี๊ยบอย่างนี้ครับ กระดานที่4แลกไปก่อนนะครับเซียนสุชาติชอบแลกอยู่แล้ว นักสู้เมืองสมุทร หยุดคิดนะครับเอาเดินต่อเลยครับ ครับช่วงนี้ก็ กำลังสู้กันเต็มที่นะครับ นักสู้หรือว่าผู้ท้า จากเมืองสมุทรนะครับ เมืองสมุทรปราการ คนที่คลั่งไคล้กับฮอตนะครับ ก็มาขอท้าเซียนสุชาตินะครับเซียนออนไลน์เซียนสุชาติ ครับผ่านไปแล้ว3กระดานนะครับ นักสู้เมืองสมุทรยัง นำอยู่นะครับ 3-0 และเวลานี้ก็กำลังได้เปรียบมากๆนะครับ เพราะว่า ปราบ เซียนสุชาติอีกแล้วนะครับ ครับกินฮอตแล้วก็แลกอีกนะครับฮอตก็ เซียนสุชาติก็ เสียอีกแล้วครับ คงโดนอีกในกระดานที่4นี้นะครับ รู้สึกว่าง่ายเกินไปในแมตช์นี้ หรือว่านักสู้เมืองสมุทรเขาเตรียมไว้ดี จบแล้วครับอันนี้จบแล้ว ในกระดานนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมณเวลานี้นะครับ เซียน หรือว่านักสู้เมืองสมุทรนะครับยังไม่ใช่เซียนแต่ว่าเป็นผู้ที่มี หัวใจคลั่งไคล้อยากต่อสู้นะครับเลยอาสา อยากปราบเซียนสุชาตินะครับ นำขาดไปแล้ว 4-0 ครับ มาสู่กระดานที่ 5 กระดานสุดท้ายสำหรับแมตช์นี้นะครับ โอ้โห คราวนี้ปราบเซียน สุชาติเสียระดับคาบนะครับก็รู้ว่าสุชาติโดนอีกแล้ว นะครับใครๆก็อยากเล่นด้วยเพราะว่า หมากไม่แข็งเท่าไหร่นัก <laughs> นะครับ แต่ก็จะประมาทนะครับประมาทไม่ได้ เซียนสุชาตินี้ถ้าใครประมาทก็แพ้ได้ง่ายๆนะครับ ช่วงนี้นักสู้เมืองสมุทรก็ขยับขยับขึ้นไปใกล้จะถึงฮอตแล้วนะครับ ครับ พอเข้าฮอตก็ได้กินฟรีอีกนะครับ กินฟรีไปแล้วก็ทำให้ สะดวกนะครับ ครับแพ้แล้วนะครับเห็นนะครับเซียนสุชาตินะฮะโดน นะครับโดนแลกกิน2ก็โดนกินฮอตคืนนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่านักสู้เมืองสมุทรปราบ เซียนออนไลน์เซียนสุชาติได้นะครับ 5-0 ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่มารับชมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ